กว่า 700 ปี ที่ความเป็นไทย ยังรากแก้วลึกลงในผืนแผ่นดิน สร้างความมั่นคงแก่ราชอาณาจักร ผลิดอกออกผล เป็นเอกลักษณ์ใหม่ ทั้งรูปธรรมและนามธรรม อาณาจักรสุโขทัยแห่งนี้ จึงได้รับการประกาศยกย่อง จากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโก ให้เป็นมรดก ทางวัฒนธรรมของโลก เมื่อเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2534 ซึ่งถือเป็นสมบัติอันล้ำค่า ของมวลมนุษยชาติ
ช่วงที่มีการเผาห้างประท้วงเป็นเวลา2 คืนคติประจำใจนักศึกษาโลโซแต่หัวใจไม่สมซานค่ะ ผู้เข้าประกวดนี้ได้มาจากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะส่งเข้าประกวดเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
ด้วยใจแกร่งแข่งขันปั้นลูกศิษย์ ศิษย์ทำผิดโทษนั้นท่านประหารศิษย์ทำถูกฟ้านั้นเป็นพยานอย่ารอนานเชิญพบผ่านนักศึกษาคาราบาวแดงผู้เข้าประกวดหมายเลข3นางสาวสุทธิดามารัตน์ครับ ชื่อเล่นเบียร์